ไหนๆมาทั้งทีเบลขอปิดจบหลุมสิวด้วยเลยแล้วกันค่ะ ช่วงนี้แบบว่าคือน้อยมากๆเลยค่ะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเบลจะพาทุกคนมาดูเคล็ดลับ การกำจัดหลุมสิวด้วยปากกาด้ามเดียวค่ะ โปรแกรมรักษาหลุมสิวให้กับผิวแบบไม่มีสะดุด โดยการใช้ปากกา Dermapen เติมเต็มในส่วนที่ขาดที่ Siete Clinic ค่ะ โดยวิธีการรักษาจะรักษาแบบว่าสร้างเนื้อเยื่อใหม่นะคะสำหรับบริเวณที่มีความเสียหายมากๆ หรือว่าเป็นหลุมสิวที่ลึก โดยวิธีการตัดเซาะพังผืดใต้หลุมสิวแบบชนิดที่เรียกว่าละเอียดสุดๆค่ะสำหรับใครที่มีผิวบอบบาง แพ้ง่าย ไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่าสุขภาพผิวแบบไหน เราก็สามารถทำได้ค่ะ แค่ปากกาแท่งเดียวก็สามารถดูแลใบหน้าของเราได้ขนาดนี้ ส่วนผลลัพธ์จะเป็นยังไง เพื่อนๆคนไหนที่มีปัญหาหลุมสิว มาแก้ไขปัญหาได้ที่ Siete Clinic ที่นี่มีคำตอบให้เพื่อนๆแน่นอนค่ะ Wow.